มาเล่นกัน อู้หูหูหู เฮ้เฮ้ เราปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ ดูสิ เฮ้อตลกดี หู อย่างเยอะอะ สุดยอดเลย ก็ประมาณนี้นะคะ สวนสนุกก็มีได้เท่านี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่หนุกเท่า เดี๋ยวเข้าไปตรงสีแดงๆกันเถอะ โอ้โห อ๋อ เป็นร้านอะไรไม่รู้ เข้าฟาร์มกันอันนี้ โอ้โห โอ้โห อันนี้น่าจะห้องน้ำนะ หรือเปล่า หรือว่าอะไร ไม่รู้ว่าอันเนี้ย อืม เขาไม่ได้เขียนบอก เดี๋ยวลองบินไปที่อื่นกัน เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไร น่าจะเป็นพวกฟาร์มมั้ง ไป ลองเข้าไปดูกัน เอิ่ม มันคืออะไรก็ต้องไปดูกันนะคะ อุ้ยมีไก่ด้วย น่ารักจัง สวัสดีไก่น้อย ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือ อ๋อ อันนี้เคยมาแล้ว เอ๊ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วอะ ใครที่สนใจก็ลองโหลดมากันได้นะคะ ก็สนุกงั้น เข้าไปดูในน้องเป็ดกัน ในนี้น่าจะมีแต่เป็ด น่ะ ดัก ดักโอรี่ คืออะไร ในนี้น่าจะมีเป็ดเยอะ ไงว่าแล้วเชียว คนไม่สามารถเข้าได้ เชอะ เราไม่ยุ่งกับเธอแล้ว อ้อ ข้อความหมายต้องขอโทษด้วยนะคะ มันไม่มีอะไรแล้วว่า เคยเล่นอะไรอันนึงนะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้ว โอ้ สวยนะคะ สวยมาก ใครที่อยากจะลองเล่นนี่ก็ โหลดกันได้นะ เดี๋ยวมาเล่นอันนี้กันก่อน อืม เกือบตายแล้วมั้ยล่ะ เป็นสวนสนุกที่แบบต้องกระโดดนู่นนี่ อ้าวตายนะคะ เอาใหม่ เริ่มใหม่ กระโดดซะ กระโดดใกล้ๆเฮือ อ้าวบินซะงั้น ปิด ปิดหมดก่อน กระโดดชอ ชอ เย่ ต่อด่านต่อไป อุ้ย เขาวงกต เขาวงกต เย่ อันนี้เขาไม่ใช่เรียกว่าเขาวงกตแล้วมั้ง เป็นรางรถไฟ อุ้ย ตายเบย ชึบชึบ ไม่ขึ้นไม่ได้อีก ขึ้นไม่ได้อ่ะ อ้าว คืออะไรวะ งงเบย งง งงมากอ่ะ เฮ้ย เรางง เกิดอะไรขึ้นกับสวนสนุกของเรา เราก็ไม่ทราบ ไม่ ไม่รู้ดิ เนี่ยโตขึ้น ชิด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  ผู้ชายชนะต้องไปให้ได้ เฮือก ไกลแสนไกล เราต้องไปต่อให้ได้ ยูฮู เราถึงจะชนะ เร็วดิ ขึ้น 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 อ้าว ไม่ยอมขึ้นอ่ะ ไม่ยอมขึ้น เย้ ชนะแล้ว วู้ฮู้ ลองบินกันเถอะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สันนิษฐานไว้ มา เดี๋ยวลองเล่นอันนี้กันที่เราสงสัยกันคลิปที่แล้ว อุ้ย เอ้า มันคืออะไรเนี่ย นั่นไง โห ตลกมากมาย อ๋อ ให้โละขึ้นมาปะโถ ก็ไม่บอกเรา ให้เรางงไป ใจเย็นลายใจเย็น มา ลองขึ้นกัน อู้หูหู คืออะไรคือแบบบ้าไปแล้วอ่ะ อ่านแป๊บอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอีกปะโถ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ โอเค สำหรับตะลุยสวนสนุกก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ลองไปโหลดกันนะคะ เย้